เอาตึกใต้เบา
ปลาจ้ะ มาถึง ปลาขาว
หลายเนาะมันจับดิ้นหมู่บ้านเด้อค่ะ
เมื่อวาน กระปูก็ได้หลาย
อืมอันนี้ เดี๋ยว อยู่ให้เบิ่งปลาข่อนเด้อค่ะจับอันนี้ค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะพวกกับสาวอยู่ค่ะ พาน้องตุ๊กมาจับปลาข่อนเด้อจ้า อะไรกับตาว่างก่อนตุ๊ก ไหน ตาว่างกับตาก่อนนี่นะจับสองมือเลยเออ ไหนยก จับเออมาทางนี้กับตังนี่ นี่จับก่อนเออว่าง ว่างกับตาจับสองมือจับปลาสองมือ ค่อยๆจับค่อยๆจับอือเต็มเลยค่ะ
มีแต่ปลามีแต่ปลา
อืม
ปลา
ปลาขาว
ปลาขาเต็มเลย
อืมค่อยๆจับนี่ จับเออ จับสองมือไหมล่ะ ตัวตายอย่าเอาเด้อมันเอาตัวเป็น เดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นเออจับ เออตัวตายบ่เอา เอาบ่เอาเอา นี่นี่ตัวนี้
เอาอยู่นะ
เอาอยู่ นี่นี่เออเออเอ้ยปลาเข็งแกไปดิ จับสองมือ ได้ปะเออ น้องตุกจับปลาเด้อค่ะ
ที่นั่นก็มีอยู่
นะ จับเถอะอุ้ยจับปลาคอปลาคอ เออวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นก่อนเออจับเออ งมสองมือไหม
หลายแห่ง
เออนั่นนะ นี่ ทางนี้มาทางนี้มานี่
สวิต
พอตัดรีบทางนี้ซื้อกระตามา มาทางนี้มานี่ล้างทางนี้ก่อน จับเลยบ่เออเออ <laughs> มาทางนี้ละ นี่ น้องตุ๊กมาจับปลาเด้อค่ะ อะไรกระตั้งว่าว่างมันก่อนเออจับสองมือน่ะเออค่อยจับไปค่อยจับ จับปลาสองมือไหม เอออีกหนึ่งตัวหนึ่งนี่ อืมนี่น่ะ เห็นตัวป้าบ่เปิดเฟื่องเอานั่นน่ะเออนั่นน่ะเออเต็มเลย ง้อมมานี่ เดี๋ยวมันลอยขึ้น
มันก็ลอยขึ้นหน่อย
นี่น่ะ จับดีๆจับดีๆ เอาจับ
แม่อยู่นั่นแหละ
อืม จับสองมือละอืม หมดยัง ท่านหมดเลยเนี่ยมันดึงบื้นขาวๆนะบื้น เอาเฟื่องเอาให้ดีเอาเฟื่องเอาให้ดีมันนี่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 นะ เออ จับดีดี
นี่เดี๋ยวป่า
กุ้งก็มีตัว
กลุ่มน้อย
ไปจับมันไหมหันหลังดูมัน หมดยังนี่นี่ติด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  นั่นน่ะตอนนี้ด้า อืมจับ อืมปลาคอ เอาจับอีก
จับบ่เบิดเด้อ
จับบ่เหมือนดอกอะไรจับหันหลังน้ำหันหลัง น่ะโอ้ยหันตูด นี่ ขึ้นมันขึ้นมันขึ้นเต็มเลย จับเอาจับอืม นี่มันขึ้นเต็มเลยนี่เห็นนั่นน่ะนี่นี่ จับเออ
นี่
ปลากระเดิด เห็นบ่หมดยัง ตุกมันทางนี่ตุกมันบน นี่ละจังนี่
ป้าหลายเว้ย
เออ ปลาหลายตุกบอก มุงเพิ่นเนี่ยฝากกดติดตามหน่อยเร็วเร็ว ตุก
ฮะ
ฝากกดติดตามแน่
จับได้แล้ว
เออน้องตุกจับแล้วไปหายายไปหายายมานี่ ตุกจับนี่หมดก่อนนี่ เออ ไปหายายก่อนไปไปหายายก่อน
ก็ได้หลายป้าก็ได้หลาย
มาตั้งนี่ตุกมาจับตั้งยายกัน นี่เออ
โอ้ยค่ะจ้า
ตุกมาจับแล้วล่ะ เพราะแต่ลูกกบมึงอยากมาจับอีก
ปลาขาวค่ะ
พูดหน่อย
ขาว
ตุกมาทางนี้ล่ะ
มีหลายกลัว มีแต่มีแต่ใส่
เอามือจับเลย
เออ
นี่นะตุกเหยียบปลาแล้วโอ้นี่นะยายอุตส่าห์กุย ตุกมาจับตั้งยายก่อน
ขาว
ตุก
แต่ทางนั้นก่อน
นี่มาสอดจับกัน
ทางนั้นเต็ม
มาจับยายก่อนล่ะ
ค่ะ ปลาขาวคือว่ามี
เอาผุนมีปลาขาวหลาย
อ่ะ
อืม เนี่ยปลาเข็งหน่อย มาทางนี้เอาตุกเล่นเอาสวิงแล้ว ตุกจับมาดีกว่าตุกนี่มาจับนี่จ้าเร็วๆนี่ ตุก นี่น่ะ
มาจับเลย อืม
นี่มาจำได้นี่นี่ มันมีสวิงเต้นอยู่
อืมปลาขาว
ตุกมันจับมันแล้ว เพื่อตุกจับปลาต้องหลาย
จับปลาคนเดียวเด่น
เออน้องตุกจับปลาคนเดียวค่ะนี่เบิ้งค่ะ เอาจับให้เบิ้งอีกด้วยตุก พูน่ะตุกพูน่ะเอามือจับละอืม เอามือจับนี่บวกนี่เลยนี่นี่นี่ ตุกนี่บวกนี่ จับดีๆ
เอาไปตุ่ม
นี่ตุกมันยัง
จับเลย อี
ตุกข้างหลังตุกข้างหลังนี่ตุก นี่ตุกมาบวกนี่ตุกบวกนี่ดินดูเร็ว อะไรบวกนี่เร็วจับบวกนี่ งม คุณน่ะป้าขาวหุ่นนี่มั้เออนี่เต็มเลยสิ หนึ่งตุกมันทั้งนี้ตุกหลายเลยนะมาตาไปก่อน ตรงนี้ละ มาเร็วมาตรงนี้
เอา
คุณเนี่ยนี่นี่นี่มาเอาบวกนี่ก่อนนี่นี่ปลาโคนี่ ตุกเลยจับป้าบ่เหมือนปลาเถื่อ
หอบเลย
ดีๆ เออเออปลาเข็งนี่ปลาเข็งนี่ตีน จับดีๆ
แหกคอ
นี่นี่งม จับดีๆ
เดี๋ยวร้ายแห้งนี่ มันเอาไข่บุญเลย
อืม นี่นะคอคอนี่คอจับ นู่นน่ะ นี่มันอยู่นี่ จับปลาสองมือแม่นั่นน่ะ จับอันนี้เอ้านี่น่ะอยู่นี่ปลาคอ ใส่ยัง เอ้าเอ้าเอ้า <laughs> เล่นแล้ว จับอืม อ๋ออ่านรู้อีกแล้วโอ้ย
น้องตุ๊กจะอะไรครับ
ตุ๊กจับปลาวันนี้น้องตุ๊กจับปลา
เจ็บปะ
คุณแม่ทั้งนี้เต็มเลยนี่ลอยขาว
ข้ามึงมึงเลยแม่มาเก็บซอยอะทุกวันดิแม่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคิดเลย
เอาตุ๊กงมนี่ดิ
นี่นี่นี่
อู้ปลาเนี่ย
ทางนี้เต็ม
ปลามาแล้วปลาขาว
ฮะ
ปลาขาวขาวขาว
มันขึ้นนี่แม่มันขึ้นนี่ นี่ขึ้นไล่แล้วนะ นี่นะเออ อะตุกมาจับตั้งนี่หมด อืมขึ้นไล่
ป้าขึ้นบกแล้ว
ขึ้นไล่แล้ว
ป้ามันนี้ป้าขึ้นบก
เออ
นี่มันจับป้ามันขึ้นบกอะ
ขาวน้อย
มันขึ้นไล่ไหมมันขึ้นไล่มัน ปลาขาวหน่อย
ขาวน้อย
<laughs> หน่อยแห้ง
คอนปลาคอน
แม่อันข้างหลัง นี่
อืม
นี่นี่ ปลาเข็งนะปลา
กระปูหลายแห้งวันนี้ป้าหลายกว่าอีกกระปู
ขิงหน่อย
ตุกเล่นแล้ว
เน้นยังหาป้า มาเก็บทางนี้ก่อน
เอากระตามาตามาใส่
อ๋อแบบไทย
ตุกตามาใส่
เออ
เมื่อละวะตุกจับไปไหม
โอ้ย
ตามมาเร็วตุ๊กจับ
ตุกกระตา
นั่นเด้กระต่าย
อืม
ปลานี่ห้ามครับ
ปลาขาวงาม
จุ๊บ
หลายแห่งอือ
เก็บบ่เบื่อต้องเอาตัวนี้เก็บ
ก็ขิง
อือปลาเข็งงาม ตัวใหญ่ซะด้วยปลาเข็ง เด้อจับปลาขนน้ำกันค่ะวันนี้
ขาว
มาทางแข็งไงเร็ว
เนี่ยปลาเข็ง
อันนี้ก็เอิ้นปลากระเดิดจ้า
ป้ากระเดินไง
ปลากระเดิด
ป้าเลยป้ากระเดินไง
อันนี้ปลาเข็ง
หลายเลยเนาะบวกนี้
ขาว เข็งน้อย เข็งน้อยไปใส่เบ็ดก็ได้
อืม
เนาะ
ไอ้
ใส่เบ็ดกบ
กบ
อือขายอีหลีเนาะ
มันคู่ไรอีหลี เฮ้ย มันกระโดด
เออปังเข็ง
กัน
ขาว โอ้น่ะเต้น ง่าย
ปลาเข็งบ่ค่อยมีปลาขาวหลายแห้ง
ขาวไปหมกกินเด้อแซ่บ
มาตุ้งงก
หมกกินหอมมัน ขาว อืม กินออก
อืม เนี่ย
อืม
ไปทางไหนถ้าตุกวันนี้นั่นน่ะอะตุกจับป้าบ่เหมือนได้ฟังมึง
บ่มัน
นี่บ่ นั่นแหละ นั่นแล้ว อาหารน้องตุกวันนี้ตุก
รุดได้บ่
ได้หลายแฮง
อาลานี่จับบ่เหมือนนี่ตุกนี่นะ
แม่จับซอยนี่ อู้แดดสลิดไงเต็มอยู่
ผลิตไง อาลามาจับข้างล่างแล้วนี่เมื่อไหร่วะนี่
ถ้าได้เบิดดอก
เอาตัวหน่อย
หาเบิ่ง
ปูในน้ำก็มี
กระปูแม่ตุก กระปูใหญ่
หมดย่างปลาจะได้ไป
โอ้มันก็ได้หลายโตอยู่
กิจกรรมให้แล้วนะ
อืมปูพอแล้ว อาลาใจหมดแล้วหมดยัง เดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวไปล้างไม่ไหมไปปุ่นเลยไปไปตุกเดิน
ไปล้างเอาไหม
ไหน
ไปล้างปลา
เอาต้นสายบ่เอา
ปลาจ้ะ มาขิง ปลาขาว
หลายเนาะมันจับดินหมู่บ้านเด้อค่ะ
อืม เอากินวาน กระปูก็ได้หลาย
อืมอันนี้ เดี๋ยว ดูให้เบิ่งปลาขอนเด้อค่ะจับอันนี้ค่ะ เออ พี่น้องเบิ่งปลาดู <laughs> มกมก
แซ่บค่ะ เอาไปใส่ผักอีตู
อืมเบิ่งเด้อค่ะ ปลากับน้องตุกจับ สองตายายเด้อค่ะสองหลาน นี่ก็ลาพี่ลาน้องไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ